สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านชาแนล
มาอยู่กี่วันแล้วนี่ มาอยู่กี่วันแล้ว
วันนี้ไม่เหมือน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอก
นั่นแหละกี่วันแล้วมาอยู่นะ นับ
มื้อข้าว
นี่นะคะคุณสุเทพ
9 10 11 12 13 14
มากินข้าวด้วย
5 วัน
5 วัน
พรุ่งนี้ 14
วันที่6 วันที่14วันที่ 6แต่ว่าผิว
ไหนว่านั่งไลฟ์สดบอก ผมอาจจะอยู่นี่ก็ได้นะ
หน้าลอกนะ
โอ้โห
ฮะ ป้าเข้าไปในไลฟ์สดอะได้ยินว่าผมอาจจะอยู่นี่ก็ได้นะ
ผมจะเช่าบ้านอย่างนี้แหละ
นั่นแหละเขาอยากว่าให้สุเทพอยู่ที่นี่แหละ
เขาบอกว่าให้ป้าที่บ้าน ล้างไว้อย่าให้กลับ
แล้วผมจะซื้อไอ้นั่นสักคันหนึ่ง
แล้ว
นานๆทีมาทีถ้างานรถลุงมีงานเยอะๆก็จะมาช่วยทำ
ช่วยทำงานแหละลุง
ใช่ มื้อเช้ายังกลับ
ไปบ้านเห็นโทรศัพท์
จะมาอยู่แล้วเนาะ
เอาวางไว้ไหนไหม
อ๋อ
โทรศัพท์
ไม่รู้เลย
ผมไม่มีภาระนี่ผมไม่มีลูกเมียผมอยู่ได้เลย
เอาวางไว้ตรงไหน
เหรอ
ครับ
โอ้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จไปส่องกระจก
ทำงาน
นี่แหละ
สวยด้วยนะ
ทำเป็น
รับรองว่าใครส่องคน
ก็เก่งเนาะ
ผมส่งมาแล้วไม่กินเนี่ยโอ้โหนะผมไม่หมดแล้ว
นั้นสวย ไม่กระจกนั้นน่ะส่องแล้วจะสวย
นะ
พี่ลาวัน
ฮะ
นู้นไปดูสิกระจกนู่นนู้นกระจก
กระจกอะไรแล้วหาโทรศัพท์เจอ เอ๊ะตอนแรก
กระจกแอด
แล้ววางไว้
ถือไป
ชัย
ไหน
ลุงเรียกใช้โอ้โน่นเอาวางไว้ที่ศาลา
ใส่กระจกน่ะ ส่องแล้วจะสวย
ใช่แล้ว
ลุงเรียกใช้นึกขึ้นได้แล้ว
หิวข้าวนะ สุเทพหิวข้าวตอนนี้ เดี๋ยวหุ่นก็พกลดหรอก
ไม่เป็นไม่อ้วนหรอกเพราะว่าทำงาน
ขอสองช่องใหญ่หน่อยเด้อ กินเลยกินเลย
ส่งซองใหญ่หน่อยนะ ประเทศบอกว่าให้แม่แม่ป้าป้าเขาทายผมเอาตอนไหนก็ได้
มากินไหม อิ่มยัง
ยัง
มากินผมจะอิ่มแล้วเนี่ยผมจะไปช่วยงานแล้ว
เอากินให้อิ่ม
ผมกินมาแล้วรอบนึงมากิน
กินให้อิ่มซะก่อนตอนนั้นกินแค่ขนมจีนมันเผ็ด
เผ็ดจริงๆแหละขนมจีนก็เผ็ด
เดี๋ยวหนูนาจะทำอีกอยู่ค่ะอะไร ไอ้น้ำ
มันยา
ยากะทิต่อไปนี้
เขายกข้าวไปนู่นเหรอ กะเพรานะ
เหมือนกันนี่แหละกับข้าว
ยกไปแล้ว
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
มันกินกันเหมือนกัน
แต่มีตำถั่วมีกุ้งมีกะเพรากุ้ง
เขาด้วย
เยอะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะกิน
เจ๊บอยกินข้าวกินข้าว
<laughs> มาเด้อมาเด้อ
ตอนเย็นจะทาน
จะด้วยจะด้วย
<laughs> กินข้าวโอ้ยสุเทพก็ได้หลายภาษาเนาะจะโดยก็เป็น <laughs>
จ้า
มานะคะ FC มากินข้าวนี่อาหารลาว
นี่ค่ะ
กระจกวิเศษใครงามเลิศในปัตตภี
ๆอาหารอีสานบ้านเรานะคะ FC
สุเทพกินง่ายอยู่ง่าย
สุเทพก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะเราก็เลี้ยงได้นะถ้าแบบนี้เลี้ยงได้
เออ ใช่
เพราะว่าอะไรก็กินเนาะ
เลี้ยงได้
ผมทำไม่เป็นผมอร่อยหมดแล้ว
อยู่ที่นี่กินได้หมดเนาะ <laughs> กินเลยกินเลยกินสบายตามสบาย
ไม่ต้องปิดเอาน้ำนี่
น้ำน้ำน้ำ
เอามือก่อน
โอ้ คนดังช่องดัง
น้ำตกหมูสีมือแม่ฮันนี่ นี่ค่ะกินจิ๊บๆอย่างนี้ไม่กิน
ฝั่งโน้นไม่รู้กินได้หรือเปล่า
ได้อยู่เขาก็บอกว่าโอ้
แบบนี้แหละสิ
ขอบคุณนะคะ FC ไม่คืน
น้ำตกหมูป้าไทยบ้านไม่เคยกินเลย
น้ำตก ไม่เคยกิน คนนั้นเมื่อคืนสั่งอะไรมานะ
มามามา
อะไรนะ น้ำตก ไอ้
เมื่อคืนย่างคอหมู
ย่าง คอหมูย่างบ่
คอหมูกับ ตับหวาน ไม่ได้สั่งให้
อืม อืม
เรากินแค่คำเดียว
ระหว่างแซ่บ เหม็นมันมากินได้ไหม
พอเปล่ามา
มาเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยว
มันร้อนผมมันยาวเลยเนี่ย
โอ้ยพอจะกินเผ็ดๆนี่เด้อ
แม่นหยัง
น้ำก็มีผักก็มี
จังละแม่มจังละเผ็ดไปจะปุ้ยจะปุ้ยกินนี่แหละ
หมูเผ็ด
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 เผ็ดกินไรอันไข่ก่อน
ไข่บ่เดี๋ยวนี้ ไข่บ่คือบ่บอกหมู่
บ่บอก ยันเจ้าจัก
อิ่มแล้ว นี่พอเตามากินอีกแก้วตุ้ยตุ้ยเลย FC นี่
ตูดไปตูดมาส่งสิขาดเด้อ
นี่ นี่นี่
พอเปล่าก็อยากให้กินด้วยอยากให้ช่องนั้นเนี่ย
นี่
อืม
เห็นไหม มา
ช่องเบิ้งหมูนี่ล่ะ
ไม่ได้โลได้ละเลยเหรอเนาะ ต้องกินข้าวแล้วเนาะคลิปนะ
ช่องกินข้าวไม่ได้ช่องคนนะ
ซ่องทำบุญเด้อ
ช่องทำหมู
ข้าวเหนียวมาแล้วนะ
แล้วบ่นี่นะ
หนูแช่ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ของแม่ฮันนี่เขานึ่งมา
นี่ของอันนี้
บ่
จ้ะ แต่นึ่งแล้วในครัวก็นึ่งแล้ว
ลาบเพิ่นนี่นะหมูบ่
นี่ไงฝีมือ
ใกล้เด้อซะ
หมูไก่นั่นก็ยังไม่ได้ทอด
เออเขาย่าไว้หึงอะนะมันละสีเสร็จละ
อืมเอาว่าสิทอดไปคือสิ
เดี๋ยวหนูทอดเอง
โอ้ยทอดรถละหิใช้ค้ำๆมันใช้เวลาหึง
พ่อแม่เอาพ่อเปล่าเนี่ย
พอเบิ่งไปคือสิคือได้กินเฮิงเฮินสิได้กินเปิดหาหมูมาสุลวกสุเลี้ยง ลวกกิน
หมู ที่เราใส่ไม้ปิ้งปิ้งก็ยังอยู่นะเนี่ย
อื
หมูปิ้ง
หิปิ้งอะไรเฮ้ยมันละสีเสร็จละ
ยังบ่เสียหรอก
เออน้ำแข็งเบิด
นี่ก็ถึงแข่งพก
โอ้ยบ่ได้อื้อน้ำแข็ง
แน่บ่เชื่อ
โอ้น้ำแข็งอึดเต็มอัด ไม่ต้องกลัว
อืม
เอาค่อยเอามือ
อืม
เอาอย่าง อือหือกระจก
อืม
เอาอยู่ว่า
ไปแต่ปาน
ไปน้ำฟาร์ม
อืม
เราก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ FC
อืม
จำเห็นหยังน้ำมัน โลดตอนมันน่ะมันมีแขวยำบ่